เจอกันอีกแล้ว พึบยอมิ <laughs> ไม่ค่อยจะได้พูดภาษาบ้านเราสักเท่าไหร่เนาะ ถ้าจะพูดเองมันก็เขินๆนะเพื่อนๆ ก็ เห็นไหม คุณอารักขาโซะ <laughs> ถ้าพูดคนเดียวมันก็เขินๆเนาะ มันจะมีอีกอย่างที่จะพูดก็คือบ่นกับตัวเอง <laughs> ถ้าไม่พูดกับเพื่อนไม่พูดกับครอบครัวก็คือบ่นกับตัวเองเงี้ยถึงจะพูดเนาะ ก็มีนิทานเนาะ นิทานที่ <laughs> ตอนเด็กๆยายชอบเล่าให้ฟังเนาะว่า มันมีอยู่เขาเรียกว่าสองคนเนี่ยเขาเหมือนเป็นเด็กกำพร้า เขาก็เลี้ยงเหมือนอยู่กับตากับยายอย่างเงี้ยเขาไม่มีพ่อไม่มีแม่อย่างเงี้ยค่ะ เขามันมีอยู่วันหนึ่งเหมือนกับเป็นวันสิ้นโลกอะเพื่อนๆ น้ำท่วมโลกใช่ไหมล่ะ น้ำท่วมโลก ทุกคนก็ตายหมดเลย แต่ว่าสองคนเด็กกำพร้าที่เป็นผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย เขาเข้าไปหลบอยู่ในกรงใหญ่ พอทีเนี้ยน้ำลด เขาก็เลยออกมาจากกรงใหญ่ ด้วยความที่เขาไม่ได้ถูกกันนะคะสองคนเนี่ยเขาไม่ได้ถูกกัน เขาเลยแยกย้ายกันเหมือนต่างคนต่างไปอย่างเงี้ยค่ะ ไปหาว่าจะมีใครที่ยังเหลือรอดไหม พอไปที่ไหนไปมองเห็นไกลๆ เขาก็ดีใจว่า เออนี่ไง เหลือคนรอดแล้ว พอมาถึง เอ้า แกนี่เหรอ อันนี้ก็เอ็งเหรอ อะไรอย่างเงี้ย หลายทีใช่ไหมล่ะ พอทีเนี้ย พอหาใครไม่เจอใครแล้วทุกคนก็ตายไปหมดใช่ไหม ทั้งสองคนเนี่ยก็เลยถอดใจ ก็เลยเออไหนๆมันก็ไม่เหลือใครแล้วเราก็อยู่ด้วยกันก็แล้วกัน เขาก็เลยอยู่ด้วยกันจนโตแล้วก็เขาก็รักกัน แล้วก็แต่งงานกัน <laughs> เขาก็ได้กันนั่นแหละค่ะ และทีนี้เขาก็เลยท้องมีลูก ทีนี้เลยทำให้พอท้องใช่ไหมเพื่อนๆ เขาก็คลอดออกมา ซึ่งเขาคลอดออกมา เขามีลูกเยอะมากๆเลยนะเพื่อนๆ มันเป็นนิทานเนาะ ความจริงใครจะมีลูกเยอะเป็น10-20คนใช่ไหม เขาก็เอาลูกของเขาเนี่ยพอออกมาแล้วใช่ไหม แค่นี้เขาก็รู้แล้วว่าเป็นนิทานเนอะ ก็พอคลอดออกมาแล้วใช่ไหม เขาก็เอาลูกอะไปนั่งอยู่บนขอนไม้อะเพื่อน ไปเรียงกันเรียงกันนั่งเรียงกันอยู่บนขอนไม้ จนถึงคนสุดท้าย พอคนสุดท้ายปุ๊บ ขอนไม้มันก็หัก แล้วทุกคนก็อุทานออกมาด้วยภาษาที่ไม่เหมือนกัน ทุกคนก็เลยเกิดเป็นภาษาของแต่ละชนเผ่าแต่ละประเทศอย่างเงี้ยค่ะ ยายเล่าให้ฟังเนาะ อันนี้เป็นนิทานที่มาของว่าทำไมโลกเราเนี่ยถึงมีหลายชนเผ่าถึงมีหลายภาษานะคะ